ดูรีวิวประจำแบบกะเดี๋ยวมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็มาเป็นครอบครัวต้นตาล
ขอบคุณมาก
อยากรู้ว่าในรีวิวกับ
ของจริงเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ตัวของจริงเป็นยังไง
มี เอฟ ซี เราเดินทางมาจากเกือบสุดขั้วโลกเหนือนะครับเพื่อมาหาร้านเราที่ต้นตาลยูสคาร์นะเดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยนะครับว่าเพราะอะไรถึงมาหาเราที่นี่นะครับพี่ชายผมเขามาจากนอร์เวย์ด้วยนะครับขออนุญาตคุยเลยดีกว่าพี่ ติดไมค์นิดนึงพี่นะตรงนี้พี่ ชึบ มาจากที่ไหนพี่
ผมมาจากนอร์เวย์ออสโลครับ
ออสโลนะฮะ
ก็ติดตามเพจต้นตาลยูสคามา
อ่า
พอสมควรครับ
อ่า
ก็พอดีลงมาเมืองไทยก็อยากรู้ว่า ในเพจกับตัวจริง
ครับ
แตกต่างกันไหมครับ แล้วในที่สุดเราเราก็มาได้
อ๋อ
เห็นแล้วว่าตัวจริงนี่ไม่ต่างจากเพจเลยครับ โดยเฉพาะน้องรูปหล่อครับ
อืม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆพี่สุดยอดไหมล่ะโหมาแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนรถนะครับก็ตั้งใจมาหาต้นตาลนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยกำลังรับรถใหม่กลับไปบ้านนะครับสีน้ำเงินคันนี้แล้วก็บอกว่าถ้าเผื่อว่าหลังจากนี้พี่บินไปที่นู่นแล้วอ่ะมีอะไรนะครับฝากติดต่อแล้วก็ช่วยดูแลหน่อยยินดีอยู่แล้วนะครับอ่ายินดีอยู่แล้วยินดีอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับผม ครับ ครับ
และขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ไว้วางใจต้นตาลนะครับอ่าขอให้ใช้รถคันใหม่อย่างมีความสุขด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะคร
ครับผม ครับยินดีครับ ครับครับผมครับ ยินดีคัรับ
บ